จะไปต่อไหมนะอันนี้ station fire station มันเล็กนิดเดียวอะถ้าเราไปน่าจะใหญ่กว่าปะ
อืม เราสำรวจก่อนก็ได้มั้งไหนๆก็มาละคือน้ำ88
นับว่าเราสามารถโดดไปตรงนี้ได้ปะ
มีความ
ไม่ได้นั้นขาหัก
แป๊บนะกูมีความใคร่สงสัย
โดดไปแล้วขาหักดีนะใครสงสัยอะไรครับไม่ตอบได้ไหม
แป๊บ <laughs> กูมีความใคร่สงสัยไอเนี่ยชุดป้องกันรังสีเนี่ยว่า
ไอ้ ใครมีเดซซิ่งปะ
เขามีนะเขามี
มันจะได้หรือเปล่า ดูดิ
ขอเดซซิ่งหน่อย
เฮ้ย
ดูสิว่ามันจะ
วีแทงวืดแล้วแม่งก็ตื่นเลยใครมีอัพ
อย่างอีก
skill เต็มแมวอ่ะ
เหลือคลาง
Enter the dead zone ถ้าเกิดว่าเราเข้าไป
เขาพยายามนี่ให้ เขาเอาเวลไปใส่ให้มิกแล้ว
บ้าเขาก็บอกป้องกันรังสีมันก็น่าจะนี่ปะ หรือว่ามันแค่เฉพาะหน้ากาก เหรอไหนดูลดเหลือศูนย์ปุ๊บ โอเค <gasps> ก็นึกว่ามึงจะมีอะไรนี่ให้ปะโถ
เออมิก
ได้อยู่
เอ๋ยหรือว่าชุดนี้มันแบบป้องกันซอมบี้ระเบิดน้ำเขียววะไม่มั่นใจ
ใน ตอนนั้นด้วย ไม่รู้อ่ะ
ที่มันบอกว่าป้องกัน
ไม่เจอ
radiation
เนี่ยจะถึงเมืองแล้วนะ
เดี๋ยวพวกมึงไปฟูกูกันเหรอ
อ๋อมิกอยู่บนรถ
มีไปห้องน้ำ
ปลูกไม่ได้
อ๋อ
ไม้ทำไมมาเอาหนังมาให้ดูเดียนนึง
อือฮึเดี๋ยวดูก่อนว่ากูจะไปไหนดี
หนังมาเวล
ฟูกูหนังมาเวลสุดยอดไปเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ สีฟ้าๆเนี่ย
เนี่ยตึกสูงข้างล่าง
อ๋อไปดีกว่า
ตึกชั้นตามมา
เฮ้ยโรงพยาบาลนี่
ช่วยนั้นหน่อยได้ปะนั้นลงไม่ได้
โอเค เรียบร้อย เอ้ยโอ้โหกระสุน
เฮ้ยนัดมันบักทุกกล่องเลยมันบักทุกอันเลยเหรอวะ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่
วาย
ไม่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เฮียตายเนี่ย
ไม่นัดทำไม
เออ
อ้าว
นัดตายอ่ะ
ไม่มีคนดูหลัง
โล่หมดวะ
เอ้าเขาโดนรุมอยู่นะ
ตายเลย
นี่ก็ตาย
ของกำลังงานอยู่นะหยิบยามาให้อยู่ไม่ได้ว่าไม่มีคนดูให้
เริ่มโดนลุมมาเลย
มันเยอะมากเลยนะ
อ่า
เจอแต่วิตามินแต่ไม่มีฟิลเตอร์ให้กูบ้างเลยตรงนี้เนี่ยแม่ง
ก็วิ่งกลับไป
เฮ้ยเอ้า
อ้าว
ฮะ
อ้าว
อ่าฮะ
ตายหมด
กันหมด
เดี๋ยวมึงไปทำอะไรถึงตายหมดเดี๋ยว
ทำไมมันเขาเดินเขาติดอะไรวะติดตัวนอนเหรอต้นเฮ้ยอ๋อน่าจะมีตัวนอนเอ้ยแต่เขาโดดนะตะเกียเขาโดดอยู่นะตัวนอนมันโดดมันฆ่าไม่ได้เหรอ
ออมไปสำรวจแถวไหนมาของฟูกูอ่ะทำไมโดนหนักขนาดเนี้ย
ตัวกลาง
ตรงกลางเมืองเลย
อ๋อกลางเมือง
ก็อยู่กลางเมืองอะ
ชั้นไหน
มีไปไหม
มาไปก็ได้
เฮ้ยน่าจะเพิ่งนะเขาขอหยิบของที่เขาอยากได้ก่อน
เดี๋ยว
แล้วหน่อยเพ่
เร็วได้แค่นี้ <laughs> แม่งเอ่ยเร็วได้แค่นี้ถ้าอยากเร็วอีกก็เนี่ยไปหารถสปอร์ตมา
นี่ไม่ดู
อย่าโอ้ยไม่ปล่อยมันตีเขาได้ไงเนี่ยตะเกียเกือบตายเลยหมามันกระโดดฟันหน้ากระตาตะเกีย
แล้ว
เฮ้ยกวาง AB normal กวาง
ไม่รู้ว่าเป็นแอนิเมชันด้วยนะ
ไม่โดน
เมื่อไหร่ถึงอ่ะ
ก็เนี่ยเมืองหน้านี้แล้วเมืองข้างหน้าให้กูขับผ่านเมืองเลยไหมหรือยังไงเยอะไหมกูถามก่อน
ไม่เยอะไม่เยอะตะกี้มีประมาณ20ตัว
โอเค
นัดระวัง
ตรงนั้นของเขานะที่ไม้ไป
โอล่าโอล่าโอล่า
City Hall มีโอ้โห
สวย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เก็บของด้วย
อ๋อ magazine บัตรซบ
นั่นเขาหยิบมาไม่ใช่หรอ
อุ้ย 65 เอาเลยดีกว่า เก็บใหม่
ก็เลเทอร์นี่
ฟอร์เซล
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหอยู่ดีๆมันก็เกิด
นี่ทางเข้าอีกทาง
ตรงกูเลยเนี่ยนะ มึงบ้าปะเนี่ย
หาทางเข้ามัน
โล่งเลยมันโล่งเหมือนมันไม่เคยจะรีของอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
อันตรายจัง
มาให้เก็บโลระเบิดให้หน่อย
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะนะ
เดี๋ยว
มัน drop ใน Fire Station จริงปะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอเก็บตัวนอนก่อน
ไม่มี
ไปเก็บแล้วเก็บแอมปะ
โอ้ย มันเดี๋ยวกระสุน
ไม่นะ
อันตรายอ่ะ
ตอนกลางคืนขึ้นไปทำฟาร์มดีกว่า
ไปเก็บกระสุนได้ปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเก็บ
อุ้ย
เก็บแล้ววิ่ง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 เลย ตัวระเบิดเก็บให้หน่อยดิ
โอเค100 นัดพอดีเป๊ะแม่งเอ้ย
เอาไงต่อจะเอาไง
อุ้ยนะดูนี่ดิมีดูนี่ดิเอ้ยไอ้ไม้ดูนี่ดิ
อะไร
อันนี้ไม่ใช่หุ่นนะนี่คือเลือดนะอันนี้คือคนนะดูดิ
หรอ
อ้าว
อ้าว
ดูดิ เนี่ย
อ้าวเชี่ย เฮ้ย
มีคนโดนสตาร์
คนโดน starve
ไม่คนโดนสตาร์ฟเนี่ย
จริงเหรอเฮ้ย เฮ้ย
ดูดิ
คนโดน starve ไม่นะ เฮ้ยคนนี้ก็เป็นคนนี้ก็
ดูดิ
starve
ดูดิเราคนมาสตาฟอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ starve อันนี้ไม่ starve เนี่ยแต่คนนี้ starve อะไรเนี่ย
ไปเรื่อยแล้วเรา หลอนอะไรกันขนาดนี้
ร้อน
ปีนบันได
เดี๋ยว
อ๋อ
ขึ้นไปแล้ว
เขาขึ้นไปทำฟาร์มบนรถไฟก่อนนะ
คือจะอยู่อย่างนี้เลยเหรอโอเค <laughs> แล้วประเด็นคือเราทำฟาร์มบนโอ้เหี้ย
อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นฟาร์มบนรถไฟไอ้เหี้ยนี่ Snowpiercer ปะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวน้ำมันจะหมดเหรอ
โอ้โดนไฟดูด
เอ้ย
มีลองขับถอยหลังมาได้ปะ
เอาถอยหลังวะ ได้เอาถอยหลังมา
ไปแล้ว
อ้าว
ได้ปะ
คือเขางงอ่ะเขาไม่สามารถทำแชร์ได้ทั้งที่มันควรจะทำได้เลเทอร์มันคนละเลเทอร์เหรอ
ไปขับไปข้างหน้าดิมีขับไปข้างหน้า
แล้วประเด็นคือ
จริง
มี
ออมไอ safe zone generator อ่ะคิดว่าเราเอามาวางไว้ตรงนี้ไหมเพราะว่า
ขับ ถอยหลังหน่อยขับถอยหลังหน่อย
ตรงนี้มันยังเป็นจุดที่ซอมบี้เกิดได้อยู่อ่ะ
อ่ะนี่ไงว่าถอยหลัง
เอาปะ
ยืนยืนก่อนยืนก่อน
เอา
เอากระโดดเหรอ
เอ้ยเขาตายโอ้ยนะขาหักเลย
เอ้า
<laughs> ขาหัก
ขับ
หักเลย
ขับไป
ไม่มีของด้วย
ขับถอยหลังหน่อยขับถอยหลัง
มี
แล้วจะทำอะไรกันเนี่ยนะเขากำลังนี่อยู่
สปริน
เดี๋ยวพับของให้ออกมันขาหักเลย
ไม่มีแล้วได้ละ
ไม่ครับแล้วครับแล้ว
ถ้ามีมันควรมีระบบมันควรจะนั่งได้มากกว่านั้นไหม
เหมือนเกมเนี้ยพวกไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันมีเฟอร์นิเจอร์ไว้แค่ตกแต่ง โชว์อะ
อืม
เฮ้ย
จริง
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ยไม่มีเหล็กด้วยมอร์ฟีนกูไม่ได้พกมาสุดยอดไปเลยครับ
อ้าว
อุ้ยนี่ไง splint drop ให้กูเลยขอบคุณมากครับ
ทางที่
ไม่มีเลยฟิล
มาเจอปะ
หาคิดก่อนคิดไอเดียจดหมายก่อน
เตอร์ไม่เจอ โอกาสเกิดมัน
คิดเรื่องอะไร
เมื่อกี้เราตอนนั้นเรา
โอกาสเท่าไหร่เนี่ยนะ
ตอนเอาถามรอบแรกไปเจอที่ไหนอะ
ไม่รู้
ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ random เจอที่ Fire Station แล้วก็แถวเขาเรียกว่าอะไร ตรงที่เป็นทหารอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนเรียกว่าอะไร
มาเจอหมดเลยปะ
ใช่กูเจอหมดเลย
อืม
เพราะงั้นเดี๋ยวกูไปเขาเรียกว่าเดี๋ยวกูไปไอ้นี่นะไปขอไป
Thank you
harbor แป๊บนึงคิตา Kyushu harbor
อะไร
แล้วสรุปไอเรือตรงนั้นน่ะอยากขึ้นไปดูบนเรือมากเลยแต่ขึ้นไม่ได้ไง
ก็ขึ้นไปเลย
ไม่มีบันไดไง
มันก็วางกล่องต่อๆกันดีเป็นบล็อกอะ
มีเบรด
เดี๋ยว
มันไม่มีทางขึ้นไม่ใช่เหรอมิ
โอเค
วิ่งป่อเลย นั่นทางขึ้นอยู่ไหนมิ
Sabertooth อีกแล้วเหรอ
ตึกนี้เปล่าวะมึงจำได้ว่านะเคยขึ้นกับออนไม่รู้ตึก
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นตึกข้างๆไงเว้ยตึกใหญ่
ทำอะไรให้ดู
ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะ
ตึกใหญ่ มันเข้าไม่ได้เลย
หายเหรอ
ยังไม่เห็นฟิลเตอร์ตอนมันวางไว้เฉยๆนะ
มันเป็นกลมๆมั้งว่า
อืม
กลมๆอะไรกลมๆนิดนึงอ่ะ
มันเป็นของแรนะ
เออแต่นี่มัน ultra rare นะออกกดไกลไฮกันทีนะได้เยอะกว่านี้
<laughs>
โอกาสเท่าไหร่กันนี่ทำไมไม่
แล้ว
drop เลยนี่
เออจริงมันไม่ drop เลยเว้ยมันไม่ถ้ามันเจอบ้างแบบเจอน้อยไม่แย่นะอันนี้คือไม่เจอเลย
ไม่เจออะไรเลยแถวคิตะ Kyushu นอกจาก
รู้สึกใน planter มันถ้าปลูกมันนี้มันโตช้ากว่าในดินจริงวะถ้าจำไม่ผิด
generator
อ๋อเหรอแต่ต้นผ้านี่ก็โตโตเก็บได้สองรอบแล้วนะ
โดดมาให้ขาหักแต่ถ้ามันไม่ได้อัพไม่อัพตกมาแน่ตายเลย
อืม
เฮ้ย
อืม
เชี่ย ปิงปิง ปิง ปิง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 เกือบละ เชี่ยหมาพ่อมึงหมาในรั้วหรือนอกรั้ววะเนี่ยเชี่ยแล้วไง นอกหรือในวะไอ้เหี้ย โอเค โอเค เรียบร้อยหมาในรั้วจริงๆด้วย ดีนะที่กูเช็คก่อน <laughs> ATC มึงไม่มีอะไรหน่อยเหรอ อะไรวะ
มัน craft ได้ป่ะฟิลเตอร์
มันค้าไม่ได้ไม่งั้นต้องลง modpack อะเอ้ย modpack อะไรวะเวิร์กช็อป <laughs> เรียกเป็น
เออ
Minecraft เลย
<laughs>
มันมีเวิร์กช็อปที่ทำให้ craft ได้อะ
ไม่ทราบไม่รู้
เขาว่ามีนะ
ลองดูได้ป่ะ
คิดว่ามี
คิดว่ากระสุนน่ะกระสุนยังมี เวิร์กช็อปให้ครับได้เออ
กระสุนยังมีเลยอะนะ อืม
เออนะว่าอย่างเงี้ยลงไหมมันจะได้ทำให้
ลงไหมล่ะ
ลงเออ
พวกกระสุนนะเพราะว่าบางอย่างมันหาไม่ได้มันไม่หนุกอะเว้ย
บางทีอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือ map นี้เป็นเวิร์กช็อปสองก็คือบวกกับไอเนี้ยเป็น hard mode ด้วยของก็เลย drop น้อย
ไม่แต่มันก็ไม่ควรที่จะไม่เจอเลยว่าอย่างน้อยถ้าวิ่งมาแต่แบบเนี่ยหามา2-3 วันแล้วอย่างน้อยเจอสักอันหนึ่งสองอันมันก็ยังดูโอเคไง
ด้วย
หรือไม่
เอา
ไม่เจอเลย
ก็ ไอเนี้ยเป็น map workshop มาโอกาส drop มันโอกาส
มาแล้วมาแล้ว
drop ในแต่ละที่มันน่าจะสเปซสปะชัวร์คิดว่านะ
ไปไป
นะเขาขอแป๊บนึงนะขอ search workshop คาฟิลเตอร์ก่อน
เชียร์แล้
ต้องใช้ท่าไม้ตายแบบนี้แล้วถ้าอย่างนั้นก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะตอนนี้ โอเค
ปาชิน0.15อะไรวะ
บอสไม่เกิดเนาะ
เขาไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้ได้อยู่ไหมแต่ว่ามันอัปเดตเมื่อ9 Feb ปีก่อน
กาเฟบ
ก็ได้นะ
นัดคิดว่า Makeshift Filter เนี่ยน่าจะใช้ได้คือมันไม่ได้เป็นฟิลเตอร์ปกติอะแต่ว่ามันเหมือนกับ
มันใช้ไม่ได้
ต้องใช้กับหน้ากากเฉพาะของเขาว่างั้นเถอะ
คิดว่านะเป้าวะ
โอ้โห
ไม่มันคือ gas mask filter เฉยๆแหละถูกแล้วถูกแล้วมันก็ใช้แค่ gas mask filter แหละ
อ๋อ
ในการทำมันเนี่ย
ที่บ้านเราก็มี gas mask อยู่อันนึงแต่ถ้าเป็น gas mask ของอุ้ย ถ้าเป็นแก๊สเขาเรียกว่าเป็น
เนี่ยนะ
gas mask ที่มาจากชุดอะชุด ป้องกัน radiation นี้จะได้ปะ
ฮะ
รีไหมรีไหม
รีเหรอแป๊บนึงกูอยู่กลางไอเนี่ยกูอยู่กลาง
ก็มันก็ต้องถ้าไม่รีมันจะใส่เวิร์กช็อปยังไงอะ
แป๊บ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 ขอสำรวจตรงนี้ก่อน ไม่เลย รวยสัสๆ โอเค
อ๋อมันคือฟิลเตอร์ไม่ใช่แล้วล่ะ น่าจะต้องอันนี้แหละ
ออมเอาคราฟกระสุนมาด้วยดิดีไหม
ครับเหรอ
เห็นนัดเขาไอ้นี่อยู่นะบอกว่าเอาที่ครับเอาคราฟกระสุนมาด้วยไหม
จำเป็นเหรอ ครับกระสุนเหรอน่าจะได้เหรอ
อืมนะ อืมเพราะว่าปืนนั้นไม่มีกระสุนสักแอะเลยครับ
โรเรนเจอร์ค่อน
นะ
มัน
ข้างหายาก
ไม่มีขายใช่ไหม
ขอมันเป็น high caliber ครับ
อ๋อ high caliber
อ๋อ
แล้วปืนมันแล้วคือปืนมันโคตรกากเลยไม่ใช่แหละ
<laughs>
อ่า Craftable Ammo Crate นี้ใช่ไหม
อืมอืม
โอ้ยมันเก่ามากเลยไม่รู้มันใช้ได้อยู่ปะ
เออไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่านะเคยโหลดมันก็นะเห็นว่านั้นโหลดมาตั้งนานแล้วโหลดมาเหมือนรอบที่แล้วที่เล่นกันนะแล้วโหลดมา
อย่าบอกนะว่า สี่ห้า
เดี๋ยวลองใส่ก่อนแล้วกันนะง่ายดี
โอเคเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งกำลัง
ถ้าใช้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
อืมใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเดี๋ยวกำลัง
แต่ที่อยากได้จริงๆคือฟิลเตอร์มากกว่า
นั่งกลับรถ แป๊บหนึ่งกำลังนั่งกลับรถอยู่
จริง
เออมันจะไม่จะไปไหนต่อไม่ได้เลยเพราะไม่ drop เลยแบบเรายื้อมานานมากแต่ยังไม่ drop เลย
เราจะ end game ก็ยัง end ไม่ได้เลยเนี่ยที่แบบว่าจะสำรวจครบทุก ที่ทุกเวลาเนี่ย
Marrow for sure.
อุ้ย เชี่ยเดี๋ยว อะไร ปั๊บนะ
เดี๋ยวนะครับ
คือกูยังอยู่ที่ฟุกูอยู่แล้วพอกูเข้าเกมมาแม่งเสียง หวออ่ะเหี้ยซะน่ากลัวเลย
อ๋อเออมาอยู่ฟูกูนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ยังกูกลับไป
มาได้ปะนะ
ฮะยังอยู่กู อยู่ห่างจากตัวเมืองอยู่เดี๋ยวกูกลับละ เห็นมึงบอกว่าตรง แถวน้ำตกมีอะไรใช่ไหม
มันก็มีอ่ะ มันเหมือนมีอะไรพูดงี้เถอะ
เหมือนมีอะไรคืออยู่ใต้น้ำตกเลยใช่ไหม
หาเอาแล้วกันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
มันอยู่ในน้ำตกอ่ะ
โอเค
ตูดตูดตูดมาขึ้นไปสำรวจข้างบนได้หน่อยดิ
สำรวจข้างบนหมายถึง
ข้างบนอะ
บนไหน
เขาอะ
อ๋อภูเขาเหรอโอเค
ภูเขาอะ
จอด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 
เอ่ม
นี่จอดแบบไวด่วน เนี่ยมิกอะสปิน
แล้วนะ เออเดี๋ยว
โอ้โห มึงเกิดต่อหน้ากูด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ย ชิบหายอย่านะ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 อย่าไม่เตะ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 กูจะใส่เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ามิก
อ๋อ โอเค
เสียงมันช่างดังฟังชัดจริง
แม่งเอ้ยเกือบละติดเก้าอี้เกือบตาย
ๆอืม กวาง
อ้าวนี่ไงได้เคมีมาเพียบเลย
ขอสัก100 ขวด
ไม่ถึง
เอาเคมีเข้ามาเยอะเลยจำเป็นมาก
อือฮึ
อย่างนั้นลองดูดิมันใช้เคมีข้อสองนะ
กูมีเค
มีกาวก็เก็บมาด้วยนะ
กูมี chemical อยู่ในตัวเยอะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถึงร้อยปะ
เจ็ด
ผมไม่ถึงร้อยนี่หว่า
จะถึงได้ไงล่ะเล็กอย่างหนึ่งตัวกูก็เก็บถ้าเจอ100อันจริงๆกูคงเก็บไม่ถึง 100อ่ะ
เออมันใช้เคมีเข้าสอบด้วยว่ะ
อืม
ไม่เพราะว่า
มีกวางจากไหนไม่รู้นะกวางมันจะชนเราปะแต่ชิ
ตอนแรกเนี่ยไม่มีนะ
วางไม่
คโนโกโนโกโนตาสตา
ด้วยด้วยลองหนลองหน
ชิกานกนกนกกตันตันชิกานกนกนกกตันตัน
กวางหลับไปแล้ว
มันไม่หวิดหนีนะมันหนีเราดีนะไอ้กวางเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยไปก่อนอุ้ยมันมาเต็มร้านเลย
กวางนี่ต้องชิโกโนโกโน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตาสตา
ชิกานกนกนกกตัน
เขามาเก็บเนื้อกวางดีกว่า
โหอะไรวะน่ะใครโดนไล่วะน่ะ
ตัน
หมายว่าคนละสามอันในนั้นพอปะวะ
พอสบก็พออยู่นะแต่ที่รู้ก็คือเราต้องรีบออกเราก็ต้องรีบเข้าและรีบออกอะเพราะว่าไม่ใช่รีบเข้ารีบออกหมายถึงแบบรีบดูอะเพราะว่าสามอันก็ตอนที่กูเข้าไปอะก็สามอันเหมือนกันก็ อย่าสำรวจนานอะ
ง่ายสามอันแต่ไม้มันคนละรอบไม่ใช่หรอ
หึ
สามอันแต่คนละรอบไม่ใช่หรอ
คนรอบเดียวกัน
แบบเข้าแล้วออกอ่ะไม้เข้าไปสามรอบไม่ใช่หรอ
ไม่มีรอบหนึ่งที่กูเข้าไปนานเลยอ่ะอันนั้นนะมีฟิลเตอร์สามอันกูก็เลยเข้าไปอยู่นานไปเก็บของอะไรได้เยอะเลยอ่ะแล้วก็เลยออกมา
แต่พยายามเคลียร์ของไปดีกว่าอย่าเอาของไปเยอะเลยไม่อยากเข้าออกบ่อยๆไม่อยากให้มันเปลือง
อืม
อืมงั้นกูเอายาออกก่อนแล้วกัน
แล้วกูจะไปไหนต่อเนี่ย ต้องใส่ชุดแบบว่าศาสตร์ไปลุยป่ะจำเป็นป่ะ
ใครสนใจ ไม่ต้องใส่แค่หน้ากาก
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแค่ใส่หน้ากากก็พอแล้ว กูได้แล้วนะสามอันอ่ะ
กระสุนพร้อมใช่ไหมทุกคน
กระสุนก็พร้อมอยู่
นั่นเดี๋ยวเขามาขอไปเข้าในแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวระหว่างรอออมเดี๋ยวขอนี่แป๊บนึงนะ
เข้าห้องน้ำหน่อยเดี๋ยววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปอีกนิดนึงแป๊บนึงนะ
Many hours later.
มาละฮัลโหลเฮ้ยฝนตกเหรอ
ใช่
ว้า
ตกแล้วฝนตกแล้วในที่สุด้
โอ เล่นมากี่ part เนี่ยกว่าฝนจะตก
รอ ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ ตอนนี้ยังไม่สุดท้ายนี่เราเหลือไปเก็บตกที่เกาะมาเงชิมะแล้วก็ไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมันด้วยนี่
ก็วันนี้แหละวันจบเราจะไปสำรวจให้หมดมาล่า
จะไปหมดเลยงั้นเหรอทั้งวันเนี้ย
ตกใจหมด
ไม่ไหวเหรอ
ก็ไหวนะถ้าเกิดไอเนี้ยก็ไหวแหละ
อืม
ไอพวกเมืองที่เรายังไม่เคยไปอย่างมิยาซากิเนี่ยก็เราก็ไปเฉียดๆหน่อยมั้ยระหว่างทางที่ไปUSS นิมิตอะเอ้ยเดี๋ยวถ้าไปนิมิตก็
มากลับมาแล้ว
ฮอก็ได้นี่หว่าลืมไป
ไปพร้อม
พร้อมฮะ
ไป
นิดนึงนะ
ไปเจอในเฮลิคอปเตอร์เลย
ไม่ไปโรงไฟฟ้าก่อนเหรอโรงไฟฟ้ากูยังสำรวจไม่หมดนะ
ออมอยากไปตรงนู้นไหมเหรอใช่ไหมออม
ไปนู่นก่อนไหมอะ
ตรงนี้ให้ทีหลังก็ได้
ทำไมเราถึงไม่ไปตรงที่เราไม่เคยไปก่อนวะ
เออ
ไปถึงที่โรง แท่นขุดเจาะน้ำมันนะ
ไม่แล้วเขาสงสัยอยู่เหล็กเขาหายไปไหนหมดอะ
ไปไกลตรงนั้น อ๋อแล้วเอาไปซ่อมปืนเนี่ยที่ออมบอกให้เราไปซ่อมปืน
อ๋อ
อ๋อ
เพราะปืนมันซ่อมโคตรเยอะเลย
ตกใจว่าแต่มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะมันมีตั้งสองแถวนะ
ปืนใช้ ปืนใช้12เอาสองแถวก็
อ๋อ
ล่อไปทั้งยวงอะนะ
ไม่นะแถวนึงมัน11นะนัดสองแถวเลยเหรอ
มันไม่ได้สองแถวเต็มนี่ออม
เหรอไม่รู้อะแต่มันก็ไม่แต่แถวนึงมันก็11นะนัด
เออมันไม่ได้สองแถวเต็มอะแต่นักหยิบมาเยอะมาก แต่ที่ตัวนั้นมีอยู่อีกนิดนึงอะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจเฉยๆนะว่าเอ้ยมันหายไปขนาดนี้เลยเหรอ
ปืนมันเวอร์จัดเลยเอาเอาได้ยิงแบบมั่นใจได้ยิงแบบตั้งใจไม่มี no ไม่มี310 no scope อะ แม่งโคตรเปลืองกระสุนแม่งเปลืองกระสุนไม่พอแม่งเปลืองเหล็กด้วยไปนะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์แล้วทุก
ไปนะไปแบบ
ไป
คน
โอ้
รอรอก่อนรอก่อน
ย เชียเอ้ยสี่ชีวิต
ถ้าตายก็ปิดเกมไปนอนเลยไปเลิกเล่นเกม
เออถ้าก็เท่านั้น
ตายก็เลิกเล่นเลย
เชียแล้วฝนตกแล้วกูไม่ค่อยเห็น สภาพไม่ค่อยเห็นตรงพื้นเลยอะชิบหายละ
ทำไมฝนถึงตกตอนนี้วะงง
อืมเรารับให้มันการจบเกมของเราเพื่อการให้เราจบเกม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูหาจุดอ้างอิงไม่ค่อยได้อะแป๊บนึง
ฟาร์มฟาร์ม
ตอนนี้อยู่ในฟาร์ม
ตอนนี้อยู่แถวฟาร์มถ้างั้นเราไปนิมิตก่อนไหม
แล้วแต่ก็ได้
ไปนิมิต ไปนิมิตก่อนไปนิมิตก่อน
25ไกลกว่า
เอ้ยเดี๋ยว เอา
นิมิตไหนวะ
ปั๊บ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 
ฮะอะไร ทำไมมันเอียงอะ
เฮ้ยทำไมมันจะตกเลยอะ
ไม่เหมือนจะตกเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกู F แล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
No ไม่อยู่แล้ว
ลงไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไม่อะ
กูว่าหาเลย
นะ
ลงไม่ทัน
เอามาเอามาเอามามาซอมบี้
เอาไงดี
โอ้ไม่นะ
มองไม่เห็นน่ะไม่รู้ว่าตรงไหนมันบนล่างอ่ะ
กูว่าแล้วไอ้มาพอไอ้มาไม่ได้ชื่อว่ากูไอ้ทำไมมึงเอียงมาแล้วกูกด
ช่วยไม่ทัน
F กูกด F อย่างไวอ่ะใช่ไหมออม
ลงไม่ทันอ่ะเอาไงดีวะ
เออเขาเห็นมันเอียงปุ๊บเขาไอ้นั่นเลยนะ
เออแล้วยอมขาหักดีกว่าตายอยู่เลยนะ
เออจริง ไม่มันต้องมี
มิก
มาอยู่วะ
คนขับรถมาอยู่แล้วเนี่ยพอไม่มีรถละ
มิก มิกมานี่ มิกมานี่
ไป
มันก็ตายเหมือนกันเนาะ
ตายดิ
มันตายเพราะมันยอมสละไปเพราะพอเลย
<laughs> ยอมสละชีพเหรอ
คือเอาง่ายๆอ่ะกูคิดผิดมากเลยที่กูออกทะเลไปตอนตะกี้เนี้ยเพราะว่า คือมองไม่
ไม่นะ
เอาแล้วคน
เห็น
ไม่กูไม่เข้าใจว่ามันจะกลับทำไมวะเห็นตอนแรกมึงจะไปแล้วมันก็กลับ
อยู่ตรงนั้นนะ
คือตอนที่กูกลับอะคือกูรู้สึกว่าเหมือนกูเอียงเยอะเกินไปอะกะว่าเดี๋ยวกูกลับมาไอ้นี่ก่อนกลับมาตั้งเครื่องให้ตรงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันหลังนะ
มีผู้เสียชีวิตสองนายวะนะ
แม่งอยู่ๆแม่งจิตใจแม่งไขว้เขวเฉยเลย
เยอะ
ลังเลเฉย
นั่นอย่างน้อยอันนี้ก็เป็นคนขับที่รับผิดชอบนะ
เดี๋ยวตายเพราะยาอะไรกูโดดแล้วกูไม่ตายเพราะมันพวกมึงแล้ว ใช่ไหมครับ
สงสารเหมือนกันนะโดดก่อน
พอเห็นน้ำท่ามันเหมือนแบบมันควบคุมยาไม่อยู่แล้วกูกด F แล้วกูกด F ลงแล้วไอ้กูไม่อยู่แล้ว
เขากดลงเลย
<laughs>
คืออยู่ก็อยู่แต่เขาไม่อยู่นั้น
ว่ายน้ำไปอ่ะ
นั่นดิไปไหน
เราเอาไงเดียนะเราจะไปไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้ซอมบี้มัน
เอาปืนหาย
นี่ปืนอยู่ที่กูนี่เดี๋ยวโยนให้มัน
อ้าว โอเคโอเค
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันโหดจังวะ
นี่มันเป็นฟาร์มนี่นะน่าจะมีอะไรให้เราหาเป็นเหล็กได้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอGPS กูหายไปไหนอะ
เ
ไม่รู้อะยังไม่ได้ยุ่ง
มั่วแล้ว
ดี๋ยวมีกี่เครื่องอะกูมีสองเครื่องนี่เดี๋ยวตอบให้
อะไรเลยอะ
โอเค
<laughs> พอไม้คนเดียวเลย
806ไหม
คือ806
ไปนะเดี๋ยวไปขับเองดีกว่า
โอเคนัดขับเลย
เอา
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวไปกินข้าวไม่ให้แหละ
เนี่ยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้
ไป
ไปทุกคน
วน
อ๋อเสร็จแล้ว
นี่
เปลี่ยนคนขับบ้างเปลี่ยนคนขับบ้างเมื่อกี้นี้
โอเค
มันมีระบบซ่อมแซมตัวเองอะดิใช่ไหมนัท
ถ้าเกิดนะบอกว่าทุกคนลงก็กด F ลงไปก่อน
เขาเนี่ยเขาไม่อยู่อะนัท <laughs> ที่เขาจริงๆวันนั้นไม่ต้องบอกว่าทุกคนลงเขาก็น่าจะรู้แหละนะ
ดูเองไว้กด
เมื่อกี้ไม่รอดหรอก
ลิ้นกดลิ้น
เหมือนมีซอมบี้นะให้กูไป นี่ก่อนไหน เหมือนเครื่องบินขับได้เลยอะหรือเปล่า
ได้ก็ดีดิคนละลำเลยมีอยู่สามลำ อุ้ยนัทอย่าละไม้
เอาให้เอาอยู่
ไม้ต้องไปล่อว่ะ ไม้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลงน้ำไปเดี๋ยว
ต่ำกว่านี้ได้ป่ะต่ำกว่านี้ได้ป่ะหรือไม่ก็ออกทะเลก่อน
ลงน้ำ
เดี๋ยวไปลงน้ำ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 เดี๋ยวลงน้ำก่อน
ลงน้ำลงน้ำดีกว่าลงน้ำดีกว่า
ลงน้ำนะกด F เลยเหรอ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ซอมบี้ลงน้ำด้วยนะ
ซอมบี้ลง แล้วแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่ไงกูต้องเข้าแป๊บนึงกูโอ้โหชิบหาย
อ่ะนัทถึงยัง
ลงได้
นะเดี๋ยวเขาให้เราเขาลงไปล่อไหม
ลงเรียบร้อยกูจอดแบบปกติ
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเขาล่อเองเดี๋ยวเขาล่อเอง อ๋อเรือลำนี้ไม่ได้มีนี่ใช่ไหมอุ้ยน่าเขาจะตาย
อ้าว
ไม่โดนเลยออกไป
เฮ้ย
ปักยา
เกือบแตก
เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินเจ็ตขับไปได้
เฮ้ยขับไม่ได้ จบเลยนะ
ขับไม่ได้หรอ
ขับได้
ขับไปได้
ขับไม่ได้
ว่า
เพราะมันไอ้ไม้ปืนนั้น
อุ้ย ปืน Heartrocker เหรอ
ให้มันขึ้นก่อน
เอาไม้เพิ่งขึ้นมาเหรอ
เพิ่งขึ้น
มิงระวัง
มาหาทางไม่เจอ
ไหวป่ะเว้ย
ไหนอะ
ไหวไหวไหวให้ไม่โดน
ไหนปืน
ไม่ไอ้นั่นน่ะปืนแบ็คเบียด
อ๋อปืนสกานะไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่โก
ไปดูข้างล่างไหม
เหรอ
ข้างล่างยังดูไม่เสร็จยังไม่หมดด้วยประเด็น เฮ้ย
ไม้ไหวปะ ติดเลือดไหลเลย
เอ้ย แม่งเอ้ย
ในข้างล่างมันไม่มีอะไรเลยนะหมายถึงซอมบี้อะ
อ๋อกูเคลียร์ไปบ้างแล้ว
มีด้วยเหรอ
เคลียร์ไปเท่าไหร่เนี่ยทำไมโอ้โหตัวที
ของมีมีด ของมีมีดนี่ไม่ใช่แล้วฮะ
อะไรนะ
ไอ้มีดที่มึงเอาที่มึงทิ้งอ่ะไม่ใช่แล้ว
อ๋อมีไม่ใช้แล้วมีพับไม่ใช้
แล้วเขาได้เกาะ Desert Military วะ
ดีป่ะหรือว่าเท่าเดิม
เท่าเดิม54
อ๋อ
ช่อง
มันเท่าเสื้อทหารนะแค่เปลี่ยนสี
เออมันคือท่อทหารให้เปลี่ยนสีเฉยๆ
อืมไม่มี
อืมเป็นอะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยด้วย
อุ้ยซอมบี้ต้องหนอีกแล้วมันตบแล้วเลือดไหลเลย
อันนี้เราอยู่อะไรโปจิงกิเหรอ
ไม่ใช่
มีกระสุนใช่ไหมล่ะกูมีแต่กระสุนโล
เราอยู่นิมิตใช่ไหม
ใครมีแย้มปะ
นิมิตนิมิตนิมิต
เอาเหล็กไหมนัดเขามีเหล็กเยอะมาก
ไม่นะมีแล้วนะมีย่อยไปมาพร้อมออกเดินทางเลยดีกว่าต้องขึ้นเหนือเนาะ
ใช่ขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือนะ
เฮ้ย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  อ่าลงหน่อยลงหน่อยอากาศมันเบาบาง
อ๋อเออกามันบางนะ
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ทางเหมือน
อ๋อออกซิเจนหมด
ก็ลงแล้วนะ
เออออกจากแมป
มันต้องลงอีกหรือเปล่า
หรือมันออกจากเออนี่ไงเออ
โอเคโอเคค่อยๆโอ้ข้าง
ได้ได้ได้
ตายกลับมาแล้ว
หน้านะปะ
มันชนอะไรวะ
ใช่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั้นข้างหน้า
เออ
ข้างหน้าปะ
นั่นซ้ายหน่อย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 ใช่ใช่ใช่
ไม่เกาะทางซ้ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอ้ย
ไม่ไม่นะขวาหน่อยขวาหน่อย ลงหน่อยก็ได้นะใกล้ถึงแล้ว
อันนี้แมปไม่โหลดนะอ๋อแมปมันไม่แมปไม่โหลดแมปไม่โหลดเท่าที่เลย
ลงลง
ลงเลยนะค่อยๆลงเลย
ตั้งตรงก่อนแล้วค่อยๆลง
ลงไปเคลียร์ไม้ไม้
ได้นะซอมบี้น้ำเขียวเพียบเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้เองเหรอ
เข้าสู่ safe zone แล้ว
เข้าละเข้าเดี๋ยวโซนละ
เออ
ไป
โอเคลง
คือต้องลงแล้วนะ
ทางขึ้นอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะดิ
มีป่ะมีทางขึ้นมามันมีบันไดตรงกลางมันมีบันไดตรงกลางเลย
มีบันไดป่ะ
ไม่ใช่นะมันไม่ใช่บันได
ตรงกลาง มันเป็นสว่านเจาะเลย
เอามามันขึ้นฮอมาได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่เพิ่งเดินลงไปขึ้น
เอาจมน้ำ
อ้าว
เออ
จมน้ำไม่นะนะ
จบนะ
เฮ้ย
ทำไมได้ปกติไป
เอาไงอะ เอาไงนะขึ้นได้ปะ
เหมือนจะไม่ได้เลย
เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรทำไทยอ่ะโอ๊ย
มันนิ่งเลยอ่ะ
เอาไง
เอ้ยออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดลืมดูเลย
ขึ้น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 
เออไอ้มิกตายไหมนะ
ตาย
เอ้า
ไอ้มิกมันไม่ได้อัพจมน้ำไอ้มันไม่ได้อัพออกซิเจนไปเหรอ
เดี๋ยวออกซิเจน อัพไม่เต็มแน่เลย
มันขึ้นไม่ได้นะมันขึ้นไม่ได้
อ้าวจบเลย
เอ้าแล้วใน dead zone มีเอาไงเนี่ย
นั่นดิ
teleport มาได้นะ
เอาไงเนี่ย
ขอหน่อยแล้วกันนะ teleport มาแล้วกัน
อืม
มันอยู่ไกลอ่ะมันมายาก
เชื่อออไม่มีทางขึ้น
นั่นเนี่ย อันนั้นออกก่อนออกก่อน
ก็ไม่มีไง เรียบร้อยแล้วรีบเก็บรีบเก็บนะออกก่อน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 
ของแล้ว
เดี๋ยว
เราจะ dead zone ก่อนนะเราต้องไปเอาใหม่นะเราต้องเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเราไปเอาเฮลิคอปเตอร์เสกใหม่ก่อน
หรือว่าเราไปพักตรงนั้นก่อนแล้วเราไปกินข้าวมึงเดี๋ยวกลับมาใหม่ดีกว่า
ได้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 งั้นเดี๋ยวไปพักตรงนั้นก่อนก็ได้
เอ้ยอ๋ออะไรอ่ะ เฮ้ยตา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 ยอ้าวไม่ทัน
ได้ละ
อ้าว
ตรง
อ้าว
โอ้
มีอัพได้มีไม่อัพได้เข้ามาก่อนเหรอวะ
ลืม ขอเดี๋ยวหยิบของกัน
อัพไลท์ก่อนอัพไลท์ก่อนเอ้ยเดี๋ยวอยู่แถวเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวไปกลับไปไม้แล้วเดี๋ยวไปกินข้าว
โอเค
reset ละ
กลับมาที่ฝั่งแล้ว แล้วฝั่งใกล้ที่สุดก็คือไอ้ตรงบอสซามูไรเนี่ย
เข้าเลยมันไอ้เหี้ยแทนคุณจ่อมันไม่มีบันไดขึ้นวะน้อง
ปกติแทนคุณจอมมันต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปแต่ว่ามันก็ควรจะมีทางขึ้นหรือเปล่าวะ
ไม่แบบมันไม่คิดแบบสมมติคนตกน้ำไปคือแบบมึงปล่อยตายอนาถอยู่ตรงนั้นเลยเหรอวะใช่ไหมเรา
ไม่แต่มันน่าจะขึ้นมันน่าต้องมีทางขึ้นอยู่แล้วนะ
เออปกติมันต้องมีไหมเหรอ
หลักความเป็นจริงส่วนใหญ่ไม่มี แต่นี่มันก็สมจริงเกินไปแล้วมั้ง
มาพร้อมละ
หรือว่าแบบถ้าใครรู้อะไรมากกว่านี้ก็แบบก็ได้นะบอกก็ได้ว่าไม่ดีแบบแค่คิดเองคิดเฉยๆว่ามันต้องมีเหตุแก้เฉยเผื่อมีคนรู้จักแท่นก่อนนะเพราะนั้นไม่เคยเห็นแท่นจริงๆแล้วก็ไม่เคย
และ
มันต้องมีนะตามหลักแล้วอ่ะมันถ้าพูดถึงเรื่อง
ไปด้วย
safety อะนะ
เข้าไปแล้วก็เสีย ฟิลเตอร์ฟรี แม่งเอ่ย
ทำไงได้อะ